สวัสดีค่ะ ครูเอิงเอยนะคะ ครูประจำวิชาขับร้องโรงเรียนดนตรีพิชาศิลป์สาขาเชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะ ครูเอิงจะมาสอนทุกคนร้องเพลงล่องแม่ปิงค่ะ
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย
จากที่ทุกคนเห็นกันในรายการเพลงเอกนะคะ ที่ครูเอิงได้มีโอกาสเข้าไปประกวดนะคะ ครูเอิงมักจะได้รับโจทย์เพลงที่เป็นภาษาเหนือนะเจ้าหรือว่าเป็นเพลงกำเมืองนั่นเองนะคะ แล้วเพลงล่องแม่ปิงเนี่ยก็เป็นเพลงที่เรียกว่าเป็นเบสิกของคนที่อยากจะหัดร้องเพลงคำเมืองเลยนะคะ ก็เป็นเพลงง่ายๆที่มีภาษาเหนือสอดแทรกอยู่ แล้วก็ทำนองก็เข้าถึงง่ายด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาสอนให้ทุกคนร้องว่า เอ๊ะจะร้องยังไงนะให้ฟังดูเป็นชาวเหนือดูเป็นสาวเหนือที่แสนหวานและแสนสดใสนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ สำหรับเพลงล่องแม่ปิงเนี่ย อันดับแรกให้ทุกคนไปฟังก่อน ถ้าใครอยากจะหัดร้องนะคะ ให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบฟังวนๆ ให้ทำนองรู้สึกว่าเข้าหัวและต่อมานะคะลำดับที่2ก็คือให้ทุกคนร้องตามค่ะ ร้องตามให้ได้เนื้อจะถูกจะผิดไม่เป็นไร สำเนียงจะเหมือนชาวเหนือหรือเปล่าไม่เป็นไรนะคะ ให้ร้องตามไปก่อนเมื่อฟังจนเข้าในหัวสมองของเราแล้ว แล้วก็ลองร้องตามดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เมื่อเราได้ทำนองแล้ว เราจะมาใส่รายละเอียดเพื่อให้เป็นชาวเหนือกันนะคะ เรามาเริ่ม ท่อนแรกกันก่อนนะคะ ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบอกเกยเบ่งบานบนลานปื้นดิน เห็นไหมคะ ปอป่า พอพานเป็นปอป่านะคะ
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบ่เคยเบ่งบานบนลานปืนดิน
มี3จุดที่เจาะค่ะ แค่นั้นเลย ยอดดอย กับดอกเอื้องสามปอยบอกเกยเบ่งบานบนลานพื้นดินก็คือ1ลมหายใจ กับอีกอันหนึ่งค่ะ ปื้นดิน อย่างนี้เลย อาจจะฝึกจากการ อย่างนี้ก่อนนะคะ มันจะได้ยินเสียงช่วงระหว่างเราเปลี่ยนช่องเสียงไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เป็นเสน่ห์ของเพลงเหนือค่ะ มันจะฟังดูเป็นชาวเหนือมากขึ้นนะคะ ฝึก ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นจากประโยคแรกถึงคำว่าปื้นดินมีอยู่3อย่างก็คือยอดน้อยนะคะ ดอกเอื้องสามปลายบอกกระเบงบานบนหลัดปื้นดินลมเดียว และคำว่าปื้นเปลี่ยนช่องนะคะ ปื้นดิน ท่อนต่อไปค่ะ
ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึงสลอจอยซอเสี ยงพิณ
นี่ ไม้เปลี่ยนเหมือนกัน ไม้ใหญ่ไพรสูง เปลี่ยนช่องเหมือนกันนะคะ นกใช้เสียงหลบ นกยูงมาอยู่กิน เสียงซึ้งสโล คำว่าจอยเราจะดึงนิดนึงนะคะ จอยเปลี่ยนช่องและดึงนิดนึงให้ช้าลงนะคะ จอยซอเสียงพิณ ท่อนนี้มีเท่านี้นะคะ ต่อ กู้กับแดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง ประโยคนี้ไม่มีอะไรค่ะ แค่อยากจะเน้นคำว่าเจียงใหม่ ถ้าออกเป็นมะไอได้อย่างเงี้ยมันก็จะดูเน้นคำว่าเจียงใหม่มากขึ้นนะคะสำหรับท่อนแรกก็มีประมาณนี้ค่ะ เมื่อจบท่อนแรกแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ลองฝึกตามกันแล้วเนาะอ่ะเรามาต่อกันที่ท่อนที่2 เพลงนี้มีแค่2ท่อนเท่านั้นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะซ้ำท่อนเดิมร้องเหมือนเดิมได้แล้วนะคะอ่ะ ท่อนต่อไปคนงามๆต้องงามกู้เห็นไหมคะ คอควายออกเป็นเสียงกอไก่ ลองดูนะคะ
คนงามงามต้องงามกู้ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของกุลสตรี แม่ยาแม่ยิง
มาแล้วคำว่าคู่ขอเป็นกู้และมี3โน้ตค่ะ กู้3โน้ตให้ออกเสียงเป็นกู้อูอูอย่างนี้เลยนะคะ กู้ อีกตัวแม่ย่าแม่ยิงนะคะ เห็นไหมตัวยอเราจะขึ้นไปที่จมูกเสมอ
กุลสตรีแม่ย่า แม่ยิง
อันนี้ครูเอิงใช้แม่ย่าเป็นเสียงเต็มนะคะ และคำว่าแม่ อันนี้เป็นเสียงหลบ ยิงกลับมาเป็นเสียงเต็มเหมือนเดิมนะคะ เอาใหม่นะ เต็ม หลบ แล้วก็เต็ม
แม่ย่า แม่ ยิง
นะคะ อันนี้ทำช้าๆก่อนนะคะ ฝึกเต็มหลบเต็มเต็มหลบเต็มสลับกันไปอย่างนี้ทำช้าๆก่อนจนกล้ามเนื้อเราชินนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนแบบ smooth ได้เองนะคะ ต่อค่ะ
เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง
เยือกในที่นี้ครูใช้เป็นเสียงหลบค่ะ เพื่อจะได้รู้สึกถึงความเยือกเย็นแล้วก็ดึงคำว่าเยือกนิดนึงมันจะได้รู้สึกว่าเย็นจังเลยนะคะ
เยือกเย็นสดใส
แล้วก็ร้องไปเหมือนเดิม มั่นคงจริงใจฮักใครฮักจริง ก็ให้เน้นคำว่าฮักเพราะว่าเราฮักจริงใช่ไหมคะฮักใครฮักจริงก็ต้องเน้นว่าฮักใครฮักจริงตรงนี้เน้นไปนะคะ
สาวเอ่ยสาวเวียงพิง สาวเครือฟ้าเกยสมใส น อีกแม่สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจ
ท่อนนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ อาจจะมีคำว่าอีกแม่สาวบัวบานที่อาจจะต้องลงต่ำนิดนึงนะคะ ก็ซ้อมลงต่ำเอาไว้ ส่วนคำว่าสอนใจค่ะ ปิดประโยคนะคะ อยากจะให้ทุกคนปิดด้วยสระอี สอนใจ นะคะ ถ้าเราสอนใจ ปิดเป็นสระเอ มันก็จะดูเป็นชาวร็อกไปนิดนึงนะคะ สอนใจ ส่วนทำนองท่อนจบค่ะ
นั่นคือนิทานสอนใจ
เหมือนกันปิดที่ e เหมือนกันนะคะ แต่นิดเดียวนะ สอนใจ ท้ายประโยคนิดเดียวอย่ารีบนะคะ สอนใจ ไปเลยนะคะ ให้ค่อยๆดูเนาะความเหมาะสมเป็นต้นไปนะคะ ยังไงก็ฝากเพลงเหนือไว้ตัวนะเจ้า แต่จริงๆแล้วนะคะ รายละเอียดในเพลงเนี่ยยังมีเยอะมากมายเลยนะคะ ถ้าอยากจะร้องให้เป๊ะจริงๆ คมจริงๆ เป็นเจ้าเหนือจริงๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองมาเรียนร้องเพลงด้วยกันค่ะ รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะคะ สามารถติดต่อได้ที่โรงเรียนดนตรีพิชชาศิลป์นะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ ติดต่อกันมาได้แล้วก็เดี๋ยวจะได้เรียนร้องเพลงเนี้ยกับครูเอิง หรือว่าจะมีเพลงอื่นๆ เพลงเหนืออื่นๆ หรืออยากเรียนร้องเพลงเก่าๆ ครูเอิงก็สามารถแนะนำให้ได้นะคะ รวมถึงทักษะทางการแสดงบนเวทีด้วยนะคะ ยังไงก็ติดต่อมาเรียนกันได้ที่โรงเรียนดนตรีพิชาศิลป์ค่ะ สำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ บอกต่อเรื่องราวดีๆนะคะ รวมถึงกด Subscribe เพื่อจะรอรับฟังข่าวสารดีๆจากโรงเรียนดนตรีพิชาศิลป์กันด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ กดติดตามเอาไว้รับรองว่าคุณจะได้รับการอัปเดตข่าวสารรวมถึงคอร์สเรียนพิเศษใช่ไหมคอร์สเรียนพิเศษพิเศษ โปรโมชั่นพิเศษพิเศษ รวมถึงเวทีประกวดระดับโลกด้วยนะคะ รับรองว่าจะได้รับข่าวสารก่อนใครแน่นอนถ้ากดติดตามกันไว้ ฝากด้วยนะคะกับโรงเรียนดนตรีพิชาศิลป์ค่ะ ขอบคุณค่ะ